ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่ติด1ใน 1.1 ล้านคนที่ผ่านเกณฑ์และได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาทจากทางรัฐบาลในวันนี้ด้วยนะครับ และสำหรับท่านที่ได้รับแจ้งภายในวันนี้ก็ยังไม่ต้องเสียใจไปนะครับยังมีลุ้นวันพรุ่งนี้ วันที่ 30 เมษายนเพิ่มอีก1วันนะครับ ซึ่งสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับทางกระทรวงการคลังจะทำการแจ้งผลและโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีกเป็นจำนวน 480,000 รายเลยทีเดียวนะครับ และหากยังไม่ได้รับแจ้งหรือรับโอนเงินภายในวันพรุ่งนี้ยังมีลุ้นต่อในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมอีกนะครับ ผมคิดว่าต้องมีสักวันแหละครับที่เป็นวันของเราหากเราเข้าเงื่อนไข มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาท ซึ่งที่ผ่านมามักจะมีคนเข้ามาสอบถามผมค่อนข้างเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่เราเข้าไปเช็คสถานะและสถานะเปลี่ยนแบบไหนทำให้เราเชื่อมั่นว่าเราจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาท มาดูกันเลยนะครับก่อนรับชมคลิปอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ซึ่งก่อนจะมารับชมคลิปขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านที่เข้ารับชมคลิปโชคดีได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ 5,000 บาทกันทุกๆคนเลยนะครับ แบบสถานะที่ 1 เป็นแบบการนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมหรือเพิ่มข้อมูลการลงทะเบียน หลังจากที่เราเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมและเราเข้าไปเช็คสถานะตรงปุ่มสีน้ำตาลสถานะจะแจ้งให้เราทราบว่าตอนนี้ระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่เรานำส่งเพิ่ม และต่อมาสถานะจะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างการปรับปรุงการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ซึ่งส่วนมากหากขึ้นแจ้งเตือนแบบสถานะนี้แปลว่าท่านได้รับสิทธิ์วันแจ้งสถานะการโอนเงินเข้าบัญชีของท่านได้เลยนะครับ ตามรูปสถานะที่ 3 ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท ช่องทางการรับเงินธนาคารตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ตอนแรกเลยนะครับ แบบสถานะที่ 2 เป็นแบบการขอทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์รอบแรกและทำการยื่นอุทธรณ์ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งหลังจากที่เราเข้าไปกรอกข้อมูลรายละเอียดขอทบทวนสิทธิ์และเราก็เข้าไปเช็คสถานะตรงปุ่มสีน้ำตาลสถานะก็จะแจ้งให้เราทราบว่า ระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งลำดับถัดไปนะครับก็จะมีผู้พิทักษ์สิทธิ์เข้ามาเพื่อขอยืนยันตัวตนขอหลักฐานเอกสารของผู้ที่ขอทวนสิทธิ์และบันทึกไว้ลงในแอปพลิเคชัน หลังจากนั้นนะครับก็ต้องรอลุ้นแหละครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านกันต่อไป แต่ก็มีบางรายนะครับไม่ต้องมีผู้พิทักษ์สิทธิ์เข้าไปขอข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้น ก็ผ่านเกณฑ์การพิจารณาโดยมีการแจ้งสถานะ ท่านได้รับสิทธิมาตรการเงินเยียวยาช่วยเหลือมาตรการ 5,000 บาท ช่องทางการรับเงินตามธนาคารที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ และก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งประวัติการจ่ายเงินครั้งที่ 1 เดือนที่ 1 ตามภาพเป็นต้นนะครับ และแบบที่ 3 นะครับเป็นแบบการนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมหรือเพิ่มข้อมูลการลงทะเบียน เช่นเดียวกับแบบที่ 1 เลยนะครับแต่แบบที่ 3 นี้จะไม่มีสถานะแจ้งให้เราทราบว่าตอนนี้ระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่เรานำส่งเพิ่ม แต่จะกระโดดข้ามแจ้งสถานะเป็นท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้เร็วที่สุดก็ถือว่าหากขึ้นสถานะแบบนี้ท่านผ่านชัวร์เลยนะครับ แต่ก็ต้องรอสถานะตามรูปที่ 3 ท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ช่องทางการรับเงินตามธนาคารที่ท่านลงทะเบียนไว้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากได้รับสถานะแบบนี้เข้าไปเช็คสถานะปุ่มสีน้ำตาลรอบ สถานะจะเปลี่ยนเป็นโอนเงินให้ท่านไม่เกิน 3 วันก็เป็นไปได้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับคนทำงานด้าน HR และคนทั่วไปที่เข้ารับชมคลิปไม่มากก็น้อยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งติดตามเพื่อรับชมคลิปในครั้งต่อไปกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ